สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าเรื่องกรรมที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ในชีวิตประจำวันเนี่ย แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดนี้ให้เข้าใจกันมากขึ้นครับ คือเรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ ใช่ไหมครับว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ฟังดูง่ายๆ ตรงไปตรงมา แต่คำถามก็คือ เรื่องของกรรมมันเรียบง่ายแบบนั้นจริงๆหรอ เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งขึ้นเนี่ย step แรกเลยคือเราต้องลองปรับมุมมองกันก่อน ลองวางภาพของกรรมที่เหมือนเป็นผู้พิพากษา คอยให้รางวัล หรือลงโทษเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นอะไรที่พื้นฐานกว่านั้นมาก คือในคำสอนทางพุทธศาสนานะครับ กรรมได้ไม่ถูกมองเป็นระบบการตัดสินทางศีลธรรมเลย แต่มันเป็นเหมือนกฎธรรมชาติข้อหนึ่ง ลองนึกภาพตามนะครับ คล้ายๆ กับกฎแรงโน้มถ่วงนั่นแหละครับ คือไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบ ปล่อยของของก็ต้องตกลงพื้น กรรมก็ทำงานแบบนั้นเลยครับ คือเป็นกลางๆ และเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันเอง ทีนี้พอเราบอกว่ากรรมคือการกระทำแล้วอะไรล่ะ ที่เป็นตัวกำหนดว่าการกระทำนั้นๆ คือกรรมคำตอบนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันอยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลย อยู่ในใจเรานี้เอง นี่แหละครับ keyword ที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยคำว่า เจตนา ในทางพุทธศาสนาเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าการกระทำอะไรก็ตาม ถ้าไม่มีเจตนาเป็นตัวขับเคลื่อน ก็ยังไม่นับว่าเป็นกรรมที่สมบูรณ์แบบ เพราะพลังที่อยู่เบื้องหลังการกระทำต่างหาก ที่เป็นหัวใจของมันจริง ๆ แล้วเจตนามันแสดงออกมาทางไหนได้บ้าง หลักๆ เลยก็คือผ่าน สาม ประตู หรือที่เรียกว่าทวารสามครับ หนึ่ง คือทางกาย สิ่งที่เราทำ สอง คือทางวาจา สิ่งที่เราพูด และ สาม ซึ่งสำคัญมากๆ คือทางใจ หรือความคิดของเรานั่นเอง ซึ่งตรงนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย
แล้วเขาแบ่งประเภทกรรมกันยังไง เขาไม่ได้ดูที่ผลลัพธ์ภายนอกนะครับ แต่เขาจะดูย้อนกลับไปที่รากของเจตนานั้นๆเลย ว่ามันมาจากฝั่งไหน มาจากฝั่งมืดที่เป็นอกุศล อย่างความโลภ ความโกรธ ความหลง หรือมาจากฝั่งสว่างที่เป็นกุศล ซึ่งก็คือความไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง คือดูที่ต้นตอของความคิดเลยครับ
อ่า ตรงนี้แหละครับที่หลายคนมักจะสงสัย เอ๊ะ ทำไมเห็นคนนั้นทำไม่ดี แต่ชีวิตเขาดูดีๆ แล้วกฎแห่งกรรมมันหายไปไหน คำตอบมันซ่อนอยู่ในเรื่องของเวลาครับ
เขาเปรียบเทียบไว้น่าสนใจมากครับ ว่าทุกการกระทำที่มีเจตนาเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราหย่อนเมล็ดพันธุ์ลงไปในดิน ผลของมันหรือที่เรียกว่าวิบากเนี่ยมันไม่ได้โผล่ขึ้นมาปุ๊บปั๊บทันที แต่มันต้องอาศัยเวลา อาศัยเงื่อนไขที่เหมาะสม เหมือนต้นไม้ที่ต้องมีดิน มีน้ำมีแสงแดด ถึงจะค่อยๆ เติบโตแล้วก็ออกดอกออกผลได้
แล้วเรื่องเวลานี้แหละครับที่ซับซ้อน คือมันไม่ได้มีไทม์ไลน์เดียว บางกรรมเนี่ยโอ้โห ให้ผลเร็วมากทำปุ๊บเห็นผลในชาตินี้เลย ที่เขาเรียกทิฏฐธรรมเวทนียกรรม บางกรรมก็รอหน่อย ไปให้ผลชาติหน้า อุปัชเวทนียกรรม บางกรรมนี่รอนานเลยครับ ชาติถัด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 ไปนู่นเลย อัปปราปริเวทนียกรรม และที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ มันมีกรรมบางอย่างที่อาจจะไม่มีโอกาสส่งผลเลยก็ได้ กลายเป็นอโหสิกรรมไป เห็นไหมครับว่ามันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย โอเค ทีนี้เพื่อจะให้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ เราต้องซูมเอาออกมาอีก เพื่อจะดูว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยมันอยู่ในส่วนไหนของระบบปฏิบัติการของจักรวาลทั้งหมด และประเด็นนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะกฎแห่งกรรมเนี่ยมันไม่ได้ทำงานแบบเดี่ยวๆ การเข้าใจตรงนี้จะทำให้เราเลิกคิดไปเลยว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเราต้องมาจากกรรมเท่านั้น ซึ่งมันไม่ใช่ครับ จริงๆ แล้วกรรมเป็นแค่หนึ่งใน ห้า กฎธรรมชาติ ที่เรียกรวมๆว่านิยาม ห้า ครับ ลองดูนะครับ มันมีอุตุนิยามที่เกี่ยวกับดินฟ้าอากาศ ฤดูกาล อันนี้เป็นเรื่องฟิสิกส์ล้วนๆ มีพีชะนิยาม เรื่องพันธุกรรม ว่าทำไมเราหน้าตาเหมือนพ่อเหมือนแม่ อันนี้ชีววิทยา มีจิตตนิยามที่ว่าด้วยการทำงานของจิตใจ แล้วก็มีกรรมนิยามของเรา ที่ว่าด้วยการกระทำและผลของมัน และทั้งหมดก็อยู่ภายใต้กฎใหญ่สุดคือธรรมนิยาม ที่ว่าด้วยความจริงของธรรมชาติ เห็นไหมครับว่ากรรมเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพที่ใหญ่กว่านั้นมาก เอาล่ะ เล่ามาทั้งหมดนี้แล้ว เราจะเอาไปใช้อะไรได้บ้าง ไอคอนเซปต์ที่ดูเก่าแก่นี้มันจะมาปรับใช้กับชีวิตในยุคปัจจุบันของเราได้ยังไง หัวใจของมันไม่ได้อยู่ที่การให้เรากลัวผลกรรมนะครับ ไม่ใช่เลย แต่มันคือการเปลี่ยนมุมมอง จากการเป็นผู้รับชะตากรรมเฉยๆ มาการมอบพลังให้ตัวเอง ให้รู้ว่าเรานี่แหละ คือคนที่มีอำนาจในการสร้างอนาคตของตัวเอง ผ่านการกระทำที่มีสตินี่แหละครับ แล้วจะทำยังไงล่ะคำตอบง่ายๆเลยครับ คือการฝึกสิ่งที่เรียกว่าอัปปมาทธรรม หรือแปลเป็นภาษาเราๆก็คือ ความไม่ประมาท มันคือการมีสติอยู่กับตัวตลอดเวลา คอยรู้ทันเจตนาของตัวเอง ก่อนจะพูด ก่อนจะทำก่อนจะคิด แค่หยุดถามตัวเองสักแวบหนึ่งว่าตอนนี้เรากำลังทำไปด้วยเจตนาอะไร แค่นี้เลยครับ คำว่าความไม่ประมาทนี่สำคัญขนาดไหน คำนาที่ว่าเป็นพระดำรัสสุดท้ายของพระพุทธเจ้าก่อนปรินิพพานเลยนะครับ ที่บอกว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด นี่คือการย้ำเลยว่า สิ่งนี้แหละ คือหัวใจของการปฏิบัติทั้งหมด สุดท้ายแล้วเรื่องของกรรมทั้งหมดก็วนกลับมาที่ตัวเราครับ มันไม่ใช่สิ่งที่ใครหยิบยื่นให้ แต่มันคือสิ่งที่เรากำลังสร้างอยู่ในทุกๆ ลมหายใจทุกๆ ความคิด ดังนั้นถ้าเจตนาของเราในวันนี้คือเมล็ดพันธุ์สำหรับอนาคต ลองถามตัวเองดูนะครับว่า ณ วินาทีนี้เรากำลังปลูกเมล็ดพันธุ์แบบไหนลงไปในชีวิตของเรากันแน่